Volume Up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน
อันไซยิดอามัดนั่งอยู่บนโต๊ะในร้าน ขณะที่ยาซีนเดินเข้ามาโดยไม่มีการนัดหมาย การพบปะไม่เพียงแต่ไม่คาดคิดเท่านั้น แต่ถือว่าเป็นเรื่องพิเศษ แม้แต่ที่บ้าน เขาก็หลีกเลี่ยงการพบพ่อเป็นที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น ยาซีนดูเคร่งขรึมและใจลอย เขาเดินเข้าไปใกล้พ่อ ทำความเคารพโดยไม่กล่าวทักทาย จากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พ่อครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย พ่อมองอย่างสงสัย ถึงแม้กระหายอยากรู้ แต่ก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ ถามครึมครึม คงเป็นข่าวดีนะ ยามิน ฮันฮัมสวี เอาเก้าอี้มาให้ยาซีน พร้อมกับกล่าวเชิญ พ่อบอกให้นั่ง เด็กหนุ่มเลื่อนเก้าอี้เข้าไปใกล้โต๊ะ แล้วนั่งลง ทำท่าอึกอักอยู่ชั่วครู่ จากนั้นก็ถอนหายใจ และกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ พ่อครับ แม่จะแต่งงานใหม่อีกแล้ว ถึงแม้อันไซยิดอามัดจะคาดไปล่วงหน้าว่าเป็นข่าวร้าย แต่จู่ๆก็ต้องหวนกลับเข้าไปในความหลัง จึงรับไม่ทัน เขาหน้านิ่วคิ้วขมวด เหมือนที่เคยเป็นเมื่อนึกถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับภริยาคนแรก เรื่องนี้ทำให้เขามีน้ำโห และตกใจ เพราะเป็นการกระเทือนถึงเกียรติยศของลูก ใครบอก เขาถาม ไม่ใช่เพราะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่เพื่อหนีให้พ้นความจริงอันไม่น่าภิรมย์ หรือเพื่อถ่วงเวลาให้ตัวเองควบคุมความรู้สึก ชี้คำดี ญาติแม่ บอกผมที่โรงเรียน เห็นว่าแต่งภายในเดือนนี้ ข่าวนี้เป็นความจริงไม่ต้องสงสัย ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเธอ ถ้ามองอดีต มันต้องไม่ใช่การแต่งงานครั้งสุดท้ายเป็นแน่ เด็กหนุ่มคนนี้ทำบาปอะไรไว้นักหนา จึงต้องรับกรรมอย่างรุนแรง มันทำร้ายเขา ครั้งแล้วครั้งเล่า เขารู้สึกสงสารและเป็นห่วงลูกชาย ทั้งๆที่เคยช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากมามากต่อมาก แต่กลับไม่สามารถทำอะไรกับความเจ็บปวดของยาซีน เขาถามตัวเองว่า จะทำอย่างไร ถ้าตนมีแม่อย่างนั้น รู้สึกท้อแท้ ความรักและสงสารลูกทวีมากขึ้น ใจอยากจะถามถึงเจ้าบ่าว แต่ฝืนความรู้สึกเอาไว้ เพราะเป็นห่วงว่าจะทำให้ลูกเจ็บปวดมากขึ้นไปอีก เลยปิดปากเงียบ ราวกับยาซีนจะอ่านใจออกจึงถามขึ้นลอยๆ แม่จะแต่งงานกับใครนะ ดูเหมือนจะชื่อยากับไซฮัม เจ้าของร้านขายขนมที่ถนนอันดาราซะ อายุราวสามสิบ เขายิ่งหงุดหงิดขึ้นไปอีก เสียงสั่นขณะถมน้ำลายเหมือนก้างปลาติดคอ ความรังเกียจและขยะแขยงโถมเข้าใส่ ได้แต่รำพึงในใจ อายุสามสิบ น่าอายเหลือเกิน เป็นการเล่นชู้ที่ปกปิดด้วยการแต่งงาน พ่อโมโหเพราะลูกโมโห และเพื่อเห็นแก่ตัวเองด้วย เขามักจะโกรธ เมื่อข่าวคราวส่วนตัวของอดีตภริยามาเข้าหู มันเท่ากับปลุกกระแสสำนึกความรับผิดชอบในสิ่งที่เธอกระทำลงไป เพราะอย่างน้อยครั้งหนึ่ง ก็เคยเป็นเมียเขามาก่อน ถึงแม้จะนานมาแล้ว เขาก็ยังเจ็บปวดจากการที่เธอไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจและขัดคำสั่ง นึกถึงสมัยที่เคยอยู่ด้วยกัน แม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้น แบบเดียวกับการนึกถึงความเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เคยพบผ่านมาในชีวิต เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ ว่าคนซึ่งมั่นใจในตัวเองอย่างเขา ต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ที่สำคัญเธอเป็นคนสวย และบางทีอาจจะยังสวย พราวไปด้วยเสน่ห์แห่งความเป็นหญิง เขามีความสุขกับชีวิตสมรสอยู่สองสามเดือน จนกระทั่งเธอประพฤติตัวขัดต่อวินัยที่เขาตั้งไว้กับครอบครัว เธอมองไม่เห็นอันตรายใดๆ เป็นการแสวงหาเสรีภาพ แม้จะถูกจำกัด โดยแอบไปเยี่ยมพ่อครั้งแล้วครั้งเล่า อันซยิดอมัดโกรธเคือง และพยายามห้ามปราม แรกๆก็ดุด่า ต่อมาลงมือลงไม้ซ้อมอย่างรุนแรง เธอเลยหนีกลับไปอยู่กับพ่อแม่ ความโกรธทำให้ชายจองหองอย่างเขามืดบอด คิดว่าทางที่ดีที่สุดที่เธอจะเชื่อฟัง และทำให้รู้สึกตัว คือหย่ากันชั่วคราวสักระยะหนึ่ง เพราะถึงอย่างไร เขาก็มีใจกับเธอ เขาหย่าจริงๆ และแสร้งทำเป็นลืม จากวันคืนกลายเป็นอาทิตย์อาทิตย์ รอคอยให้ญาติของเธอนำข่าวดีมาให้ เมื่อไม่มีใครมาเคาะประตู เขากล้ำกลืนความทรนง ส่งคนกลางไปไกล่เกลี่ย ได้รับคำตอบว่า เธอยอมคืนดีด้วย แต่มีข้อแม้ว่า ห้ามบังคับไม่ให้ออกนอกบ้าน และห้ามซ้อม เขาคิดไว้ว่าทางฝ่ายเธอจะยอมตกลงโดยไม่มีเงื่อนไขหรือมีข้อแม้ จึงโกรธยิ่งขึ้น และสาบานจะไม่แต่งงานกับเธออีก ต่างคนต่างอยู่ ยาซีนต้องรับเคราะห์พลัดพรากจากพ่อ ไปทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวด และความอับอายอยู่ที่บ้านแม่ ถึงแม้เธอจะแต่งงานมากกว่าหนึ่งครั้ง และตามสายตาของลูกชาย การแต่งงานเป็นการให้เกียรติต่อการทำอันผิดพลาดของตนอย่างยิ่ง แต่การแต่งงานแบบป้องกันตัวแบบนี้ ยิ่งไร้มนุษยธรรมมากไปกว่าครั้งแรกๆ และสร้างความปวดร้าวให้มากขึ้นอย่างประมาณมิได้ อย่างน้อย เธอก็อายุสี่สิบ และตอนนี้ยาซีนก็โตเป็นหนุ่ม และรักเกียรติ ไม่อยากให้เป็นที่อับอาย ต่างกับสมัยเด็ก ที่ได้แต่แปลกใจ ตกใจ และร้องไห้ไปกับข่าวลือ ตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ จะทำไม่รู้ไม่ชี้เมื่อได้รับความเสื่อมเสียไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ผ่านเข้าสู่ความคิดของผู้เป็นพ่อ เขารู้ดีว่ามันร้ายแรงแค่ไหน แต่พยายามกลบเกลื่อนสุดความสามารถ เพื่อไม่ให้เป็นที่กังวลใจของลูกชายคนโต เขายักไหล่อันกว้างใหญ่ ราวกับไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญ เราสัญญาจะไม่ถือว่ามีแม่แล้วไม่ใช่หรือ ยาซีนตอบด้วยความเศร้าและท้อแท้ แต่แม่มีตัวตนนี่พ่อ ไม่ว่าเราจะสัญญากันไว้อย่างไร แม่ก็ยังเป็นแม่ของผม ทั้งในสายตาของผม และของผู้อื่น ชายหนุ่มหายใจแรง เขาจ้องมองพ่อด้วยดวงตาสีดำขลับ ที่ได้รับสืบทอดมาจากแม่ เมื่อขอความช่วยเหลือ เขาทำท่าราวกับจะพูดว่า พ่อเป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่ ช่วยผมด้วย อันซายิดอมัดขยับตัว แต่ยังแซงทำเป็นสงบเยือกเย็น กล่าวว่า พ่อไม่โทษลูกที่เดือดร้อนหรอก แต่อย่าให้เลยเถิด พ่อไม่เข้าใจว่าทำไมลูกจึงโกรธ แต่ถ้ามีเหตุผลก็จะเอาชนะได้ไม่ยากเย็น ลองถามตัวเองดูว่า การแต่งงานของแม่ทำให้ลูกเดือดร้อนหรือเปล่า มีผู้หญิงแต่งงานทุกวัน และทุกชั่วโมง การกระทำที่ทำแล้วแล้วมา แม่ไม่อาจจะรับผิดชอบกับการแต่งงานแบบนี้ บางทีแม่ควรจะขอบคุณด้วยซ้ำไป เหมือนที่พ่อเคยบอกไว้แล้วหลายหน จิตใจของลูกจะไม่มีวันสงบ ถ้าไม่หยุดคิดถึงแม่ และแซงทำเป็นว่าแม่ไม่มีตัวตน จงวางใจในพระผู้เป็นเจ้า อย่าไปนึกถึงให้มาก ไม่ว่าคนจะว่าอย่างไร ควรจะยอมรับในความจริงที่ว่า การแต่งงานคือความสัมพันธ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย และได้รับการยินยอมจากศาสนา เขาพูดถึงสิ่งเหล่านี้โดยไม่ได้หมายความเช่นนั้น เพราะมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่อยู่ภายในใจ เขาพูดอย่างชัดเจน จนเผลอนึกว่ากำลังพูดเรื่องจริง น่าจะขอบคุณความเป็นนักการทูตที่เรียนรู้มาตอนเป็นนักไกล่เกลี่ยผู้ชาญฉลาด และสามารถยุติข้อพิพาทระหว่างบุคคลได้ ถึงแม้ว่าคำพูดของเขาจะไม่สูญเปล่าด้วยการนำมาใช้กับยาซีน เพราะไม่มีลูกคนไหนไม่ฟังเขาพูด ความโกรธของเด็กหนุ่มแน่นหนาจนไม่อาจระเหยหายไปได้ในทันทีทันใด วาจาเหล่านั้นมีผลกระทบต่อเขาเหมือนรินน้ำเย็นจากถ้วย ราดลงไปบนกาน้ำร้อน เขารีบตอบพ่ออย่างทันควัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ใช่แล้วครับ แต่นานวันยิ่งออกห่างจากศาสนาและกฎหมายมากขึ้นทุกที ผมถามตัวเองว่า อะไรจูงใจชายคนนั้นให้แต่งงานกับแม่ ท่ามกลางความตึงเครียดของเหตุการณ์ ผู้เป็นพ่อถามตัวเองชิงประชด ลูกควรจะกล่าวถามว่า อะไรจูงใจแม่ให้แต่งงานกับชายคนนั้น ก่อนที่อันซยิดอามัดจะตอบ ยาซีนก็พูดต่อ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ความโลภ หรืออาจจะแต่งงานกับแม่ของลูกอย่างจริงใจก็ได้ เด็กหนุ่มโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ตะโกนอย่างโกรธแค้น ไม่ใช่หรอก ไม่มีอะไรนอกจากความโลภ ถึงแม้จะเป็นสถานการณ์ที่รุนแรง อันซยิดอามัดก็ไม่วายสังเกตเห็นการขึ้นเสียงของลูกชาย เขาเสียใจไปกับลูก รู้สึกอึดอัด และกล่าวย้ำข้อความที่พูดไปแล้ว เมื่อไม่ได้รับการคัดค้าน ยาซีนก็สงบจิตสงบใจ พูดต่อ สิ่งที่ทำให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าตั้งสิบปี คือเงินและทรัพย์สมบัติ ผู้เป็นพ่อมองเห็นผลประโยชน์จากการเปลี่ยนหัวข้อสนทนา มันอาจช่วยเบี่ยงเบนชายหนุ่ม ให้พ้นจากความเจ็บปวดทรมาน เขาเริ่มทบทวนถึงสิ่งจูงใจที่ทำให้เธอแต่งงาน ถูกแล้ว ฮานิยะ แม่ของยาซีนทำถูก มรดกของเธอซึ่งเป็นที่ดินยังไม่ถูกแตะต้อง ขณะที่มีความรักและแต่งงานไป ถึงแม้ในอดีตเธอจะเป็นคนสวย มีทั้งเสน่ห์และเงินทอง ดูทั้งน่ากลัวและไม่น่ากลัว ตอนนี้เธออาจจะควบคุมตัวเองได้มากกว่าเดิม ไม่ต้องพูดถึงการควบคุมคนอื่น เธออาจใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายในยุทธภูมิของความรัก ซึ่งตอนนี้เธอไม่ได้สูงส่งเหมือนแต่ก่อน มันจะทำให้ยาซีนเป็นฟืนเป็นไฟมากยิ่งขึ้น ถ้าพบกับโศกนาฏกรรมนี้ ซึ่งมีทั้งบาดแผลจากเกียรติยศและมืออันว่างเปล่า อันซยิดอมัดกล่าวกับลูก ราวกับคิดไว้ล่วงหน้า พ่อว่าลูกพูดถูกแล้ว ผู้หญิงวัยนี้เป็นที่หมายตาและตกเป็นเหยื่อของคนโลภ เราจะทำอย่างไรได้ เราควรหาทางติดต่อกับชายคนนั้น และบังคับให้เขาล้มเลิกการผจญภัยงั้นหรือ การคุกคามขู่เข็น และข่มขวัญคนอื่น ไม่ใช่วิสัยของพวกเรา การโน้มน้าวชักจูงอาจทำให้เราเสียชื่อ ที่นี่หันมาดูทางแม่ พ่อไม่ได้มองข้ามการที่ลูกแยกมาอยู่กับพ่อ ทำให้แม่มีอิสระ ความจริงก็คือ พ่อไม่มีความสุขกับการที่จะทำให้ลูกกลับไปข้องแวะกับแม่อีก ความจำเป็นมีกฎเกณฑ์ของมัน ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน ลูกน่าจะไปเยี่ยมแม่ การไปหาแม่ของตัวเอง ใครจะรู้ บางทีการที่จู่ๆไปหา โดยไม่ได้พบกันมานาน อาจช่วยเปลี่ยนใจแม่ก็ได้ ยาซีนทำท่าเรากับตกเป็นเป้าหมายของนักสะกดจิตอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนสำนึกจะคืนมา เขาเงียบและงงงัน ข้อความที่พ่อพูดไม่ใช่สิ่งน่าประหลาดใจแต่อย่างใด เขาย้อนถาม ไม่มีทางที่ดีกว่านี้แล้วหรือครับ ผู้เป็นพ่อตอบอย่างแจ่มแจ้งตรงไปตรงมา พ่อคิดว่าเป็นทางที่ดีที่สุด ยาซีนถามเหมือนพูดกับตัวเอง ผมจะกลับไปหาแม่ได้อย่างไร ผมจะฝืนใจกลับไปสู่ความหลังที่หนีมา และอยากให้เลือนหายไปจากชีวิตที่สุดได้อย่างไร ผมไม่มีแม่ ไม่มีแม่เลย ขณะที่ยาซีนพูด ผู้เป็นพ่อรู้สึกว่าตนเองประสบความสำเร็จในการจูงใจลูก ให้คล้อยตามความเห็น เขาพูดแบบนักการทูต จริงๆนะ พ่อคิดว่าลูกควรไปหาแม่ หลังจากหายหน้ามานาน คงได้ผล บางทีเมื่อเห็นลูกโตเป็นหนุ่ม ความเป็นผู้ใหญ่อาจกลับคืนมา เลิกประพฤติตัวแบบที่ทำให้เสื่อมเสียมาถึงลูกก็ได้ ใครจะรู้ ยาซีนสงบจิตใจ ครุ่นคิดอย่างหนัก ปล่อยตัวแสดงอาการทอดอาลัยท่าทางเศร้าหมอง นั่นอาจเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุด ที่รบกวนเขาอยู่ แต่ความกลัวว่าจะสูญเสียมรดก ที่หมายมั่นไว้สำหรับวันข้างหน้า ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เขาจะทำอย่างไร ไม่ว่าจะคิดไปทางไหน ก็สู้ทางที่พ่อแนะนำให้ไม่ได้ จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะรู้สึกหวั่นไหวแค่ไหน ความจริงที่ว่า ความคิดนั้นมาจากพ่อ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ตามความเห็น มันถูกต้อง และทำให้คลายวิตกกังวล เอาอย่างนั้นแหละ เขากล่าวกับตัวเอง จากนั้นก็พูดกับพ่อ ตามๆที่พ่อว่าก็แล้วกันครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก Volume Up Channel นะคะ
Volume Up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน